สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นกันนะครับโหเต็มไปหมดเลยโอ้มีรถ Bumblebee ด้วยดูสิ เฮ้ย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 ไปได้ครับไปได้ อันนี้เรื่อง Tranformer นะเนี่ยอันนี้ภาคล่าสุดเลยเป็นรถเต่านะครับ อ่ะเรามาดูไดโนเสาร์กันก่อนเลยนี่เราจะเอาไดโนเสาร์มาสู้กันนะครับ นี่ ตัวนี้ เปิดก็จะวิ่งแบบนี้ นี่ มาสู้ไอ้เขียว นะครับมาสู้ไอ้เขียวมาดูมาสู้กันว่าใครจะล้ม เอาละครับ เอากรรมการมาด้วยครับกรรมการเป็นข้าว กรรมการครับเข้าไปแซมด้วยกรรมการครับ โหดไปแล้วครับตอนนี้ Elephant Elephant ไปด้วยครับ Elephant Buffalo ไปด้วย buffalo โอ้วิ่งกันนัวเนียเลยครับ Dog อ้าวไป horse ม้า โอเค สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย